สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรี วันนี้คงอาจจะมาฟังดูนะครับ ในมุมมองของผมนั้น ผมมองสุภาพสตรีอย่างไร วันนี้เป็นสิ่งที่น่าศึกษานะครับว่าสุภาพบุรุษนั้น ไม่ได้แจ๋วไม่ได้ดีอย่างที่พวกเราได้คิดในอดีต เรานั้นสร้างความไม่เสมอภาคต่างหาก ในอดีตนั้น เรามักจะบอกว่าลูกผู้หญิงนั้นก็ให้เรียนแค่ อ่านออกเขียนได้ ก็พอละเพราะว่าจะต้องมารับหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือน เรานั้นเป็นช้างเท้าหน้ามาตลอด ยุคสมัยนั้น เปลี่ยนไปเรื่อยๆยุคสมัยนั้นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน ผู้หญิงนั้นมีบทบาทในสังคมมากเหลือเกิน วันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าตำแหน่งต่างๆที่สำคัญในโลกนี้ วันนี้กำลังขยายตัวโดยสุภาพสตรี วันนี้ถ้าเราไปดูนะครับ นายกรัฐมนตรีเยอรมันเป็นสุภาพสตรีนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็เป็นสุภาพสตรี โอกาสที่สุภาพสตรี อาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ นะครับเป็นมหาอำนาจของโลกนั้นก็จะกลายเป็นสุภาพสตรี นักต่อสู้เช่นนางองซานซูจี วันนี้กลายเป็นผู้นำพม่า หรือแม้กระทั่ง ประธานาธิบดีของเกาหลี ก็เป็นสุภาพสตรีวันนี้เรามีสุภาพสตรีเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีเยอะแยะไปหมดเลย หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับ ในอดีตนั้น สุภาพสตรีนั้นก็ถือว่าเป็นช้างเท้าหลังแต่วันนี้ ผู้ว่าโตเกียว ก็เป็นสุภาพสตรีเธอในอดีตนั้น เป็น รัฐมนตรีกลาโหม ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนั้นถือว่า เป็นประเทศของสุภาพบุรุษ แต่วันนี้เหตุไฉนใดเล่าสุภาพสตรีสามารถเป็นรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็เป็นผู้ว่าได้ฉะนั้นวันนี้ ยุคสมัยเปลี่ยนจริงๆท่านผู้ชมอาจจะมองนะครับว่ายุคสมัย สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่อินเทอร์เน็ตอย่างที่เราเคยคุยครั้งก่อน แต่เป็นเรื่องของเพศ เป็นเรื่องของผู้นำ เพราะว่าโลกเรานั้นเปิดกว้าง ใครก็แล้วแต่ที่มีความสามารถ ใครก็แล้วแต่ที่ประสบความสำเร็จ ตรงนั้นเป็นมาตรฐานสามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำได้ ถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ เราในฐานะที่เป็นผู้ชายนั้นจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไร เราไม่ใช่จะไปคัดค้านนะครับ แต่เราจะต้องปรับตัวอย่างไร ให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของอนาคตที่อาจจะมีสุภาพสตรีนั้นเป็นผู้นำทั้งโลกเลยก็ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ